สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะก็จะมาอธิบาย เห็นมีหลายคนถามมาว่าเนี่ยเราซื้อของนะไปฝากลูกค้า ประเด็นมันคือเอาไปฝากลูกค้า จะซื้ออะไรก็ตามไปฝากลูกค้าอย่างเงี้ยทำยังไงเบิกได้ไหม วันนี้ก็เลยยกตัวอย่างว่าถ้าสมมติมีเซลล์ท่านหนึ่งหรือฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์เนี่ยซื้อสตาร์บัคเป็นแก้ว เป็นแก้วแบบชงก็จะไม่ค่อยดีนะ เป็นกล่องให้ลูกค้าไปชงเอง หรือไม่ซื้อเป็นแก้วไม่ซื้อเป็นกล่องเท่านั้นแหละซื้อเป็นขวดสตาร์บัคเก๋ๆเท่ๆขวดละพันกว่าบาทเอาไปฝากลูกค้าแบบนี้เนี่ยเบิกได้หรือเปล่าสรุปสั้นๆง่ายๆแบบนี้เลยนะคะว่าขอใบเสร็จจาก Starbucks ที่เป็นใบเสร็จใบกำกับเต็มรูปแบบ คุณต้องใช้เวลาในการรอสักนิดหนึ่งนะคะแบบเต็มรูปแบบนะ ถ้าแบบย่อมาเนี่ยไม่ได้ ในแบบเต็มรูปแบบก็จะมีมูลค่ากับ แวต ใช่ไหมคะ สมมตินะคะสองร้อยบาท มี แวต อีกสิบสี่บาท แวต เนี่ยใช้ไม่ได้อยู่แล้วสรรพากรห้าม แต่มูลค่าตรงนี้บันทึกได้ค่ะ เราเอาไปให้ลูกค้า ทางเราจะบันทึกค่าใช้จ่ายตรงนี้ว่าค่า รับรอง ดังนั้นเนี่ยเราจะบันทึกในค่ารับรองนั่นเองสามารถทำได้ เอาเป็นว่าถ้าก่อให้เกิดยอดขายเราซื้อไปฝากเขาเดี๋ยวเขากลับมาซื้อของเรา เราก็เอาบิลพวกนี้ไปเบิกบริษัทเบิกเป็นค่ารับรองได้ค่ะ